ก็สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มครับผม ก็วันนี้มาคุยถึง การทำไข่เชื้อนะครับผมการทำไข่เชื้อแล้วก็ การแบ่งไก่การแบ่งลูกไก่ การแบ่งตัวเมียนะครับผมก็ ผม <coughs> มีหลักแนวคิดแบบนี้นะครับผม พี่ๆบางท่านนะครับผมอาจจะ ว่ามัน พารามัน ต่ำกว่าคนอื่นเยอะหรือเปล่า ถูกไปหรือเปล่า ได้ของจริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับผมเพราะบางท่านต้องคิดแน่เจ้าอื่นเนี่ย แบ่งพ่อไก่มา พาราพอๆกันแต่เขาแบ่งอีกเรทหนึ่งก็อันนั้นเป็นอาชีพของเขานะครับผมเราไม่ยุ่งเกี่ยวนะเราก็ เป็นแนวทางของเขาแต่ละท่านแต่ละเจ้าก็เป็นแนวทางของเขานะครับผม แต่ของผมเนี่ย <coughs> แบ่งตามเรทตามต้นทุนนะครับผม ตามเรทตามต้นทุนนะครับผม สมมุติว่า แม่แบ่งมา20เท่า30เท่า40เท่า50เท่าเนี่ยก็แบ่งตามเรทเลยนะครับผม พอมา200เท่าเงี้ย ผมก็แบ่งตามเรทเลย วันพรุ่งนี้ผมก็จะไปรับ ชุดผสมจากชอประชาฟาร์มนะ ชุดนี้ก็200เท่าเหมือนกันนะครับผมเจ้าเด็ดดวงนะครับผม ก็ <coughs> พรุ่งนี้ก็จะมี ไปรับที่ฟาร์มเขาเลยนะครับผมก็ฝากติดตามชุดนี้หน่อยละกันเจ้าเด็ดดวงเจ้าเด็ดดวงเป็นตัวชนกับเจ้าดารุมะของ ท่านสสเซมนะ ทางโกเซมฟาร์มนะครับผมก็ เจ้าดารุมะรู้สึกว่าจะแบ่งไป5แขนมั้ง ตัวนี้ก็ ผมแบ่งมาชุดผสม2แขนก็ <coughs> วันนั้นก็สูสีเสมอกันไปนะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะมีได้ทำไข่อีกแล้วเห็นไหม ก็ มันเป็นการ คือผม การทำไข่ของผมเนี่ยก็คือมัน จะไม่ทำให้แม่ไก่เนี่ย ที่มันออกมาคู่เกิดดีๆเนี่ยมันว่างเปล่า ผม อธิบายแนวทางของผมแบบนี้ก็คือว่าผมเนี่ย ทำเพื่อสนองนี้ตัวเองทำเพื่อ เล่น นะครับผม ในส่วนของแม่ไหนที่ชุดไหนที่ออกมาดีๆเก่งๆชอบๆเนี่ยก็จะเก็บตัวเมียไว้เก็บตัวเมียไว้แล้วก็ทำการ ทับต่อแต่ถ้าผม ทับทุกคอกเลยแต่ยังไม่ทันได้ test นะยังไม่ทันได้ test นะ ปีหนึ่งเนี่ย มันออกได้ถึง 3-4 ชุดนะ ไก่ชุดหนึ่งอะ และอีก3ชุดแรกไม่เก่งเนี่ยอีก3ชุดที่เหลือผมจะไปไว้ไหนทีนี้มันก็เป็นการ แบ่ง เขาเรียกว่าสายพันธุ์ออกไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเก่ง มันก็ดีไปนะครับผม แบ่งเป็นรูปแบบของไข่เชื้อนะครับผม ไข่เชื้อให้พวกพี่ๆไป เอาไปลอง test กันดูในพาราสามแดงนะ 5 ใบสามแดงหน่อยๆรวมเดินทางแล้วด้วยนะ ก็ผมว่ามันเหมาะสมกับการที่เราจะเสี่ยงนะ มันมองแล้วมัน
พ่อไปอนามัยเด้อ
มีจุดคุ้มค่าอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม <coughs> ทำไข่ในพารา5ใบประมาณ3แดงนะครับผมกับ1เขียวพร้อมเดินทางเนี่ยถือว่าโอเค พี่ๆก็ไปลองนี่ดู ถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปชิงแขนชิงเอ็มขึ้นมาผมไม่ต้องโปรโมทฟาร์มตัวเองเลยนะครับผมมันก็จะไปดังณจุดๆหนึ่งไม่ต้องไปชิงแขนชิงเอ็มครับผมซื้อไข่เชื้อมาต้นทุน3แดงเนี่ยไปชิง10เทาก็มันก็ไปดังอยู่ที่ที่หนึ่งดังอยู่ที่ที่หนึ่งเสร็จปุ๊บพวกพี่ๆก็จะมาทำการแบ่งไข่เชื้อผมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เป็นการสร้างมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ <coughs> ผมก็มีต้นทุนที่น้อยลงเพราะว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยต้นทุนในฟาร์มผมเนี่ยประมาณ70เทาประมาณ70เทานะประมาณ70เทาก็ <coughs> ค่าคนเลี้ยง3คนคนละ10เทานะครับผมแล้วก็ค่าอาหารประมาณ40เทาต่อเดือนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ <coughs> ผมเป็นสไตล์แนวคิดแบบสไตล์คิดแบบนักธุรกิจไม่ชอบขาดทุนไม่ชอบขาดทุนก็เลยต้องแบ่งเพื่อเลี้ยงระบบของไก่ชนนะครับผมแล้วก็ต่อไปผมก็จะสร้างแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่มันสมบูรณ์แบบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมไอ้สมบูรณ์แบบ 100% เนี่ยคงหายากนะครับผมก็ <coughs> ไม่มีอะไรสมบูรณ์ 100% แน่นอนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของไข่ที่แบ่งไปเนี่ยทางผมไม่ได้รับประกันเชื้อนะไม่ได้รับประกันเชื้อนะครับผมเพราะว่าถ้ารับประกันเชื้อนี่ส่งตายเลยนะครับผมก็คิดดูเอาละกันนะครับผมบางตัวเนี่ยออก15ใบออกแค่5ตัวก็มีตามหลักความจริงนะครับผมเราเอาหลักมาตรฐานหลักธรรมชาติมาคิดและคำนวณนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่คิดว่าอยากลองเสี่ยงดูก็ลองดูนะครับผม5ใบ3แดงกับ1เขียวนะครับก็เป็นสายพันธุ์ปอวุฒ100นะครับผมจะมีสายพันธุ์ปอวุฒ100ปอวุฒ50โกเซม50นะครับผมแล้วก็สอสนั่น50ปอวุฒ50นะครับโดยพื้นเลยผมปูพื้นด้วยแม่พันธุ์ของปอวุฒฟาร์มนะครับผมเอาแข้งลึกเข้าไว้ก่อนแล้วก็เติมในส่วนของสีสันเข้าไปก็คือเดินจิ้มเดินคางอะไรถอยขยับอะไรก็ว่ากันไปตามภาษานะครับผมก็มีแนวคิดแบบนี้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ